สวัสดีครับ พบกับผม FRANKY นะครับ วันนี้ผมจะมาอ่านวิชาภาษาไทย
เดี๋ยวตอนนี้ FRANKY เรียนอยู่ที่ไหนครับ
ประชานิเวศ
ชั้น
ชั้นป .หนึ่งทับสี่
อ่า
ครับ
วันนี้เป็นภาษาไทยใช่ไหมครับ
ครับ
คุณครูให้อ่านอะไรบ้าง
ส่วนคำนี้นะครับ
ยังยังยังอ่านอ่านนี้ก่อน
ยังไม่เกี่ยวนะครับ ยังไม่เกี่ยว
อ่านก่อนอ่านก่อน
ภูผา
อืม
พ่อ
อืม
แม่ หา ให้ ได้ ดีใจ ดูแล รัก
อือหือ
ส่วนอันนี้นะครับ
อืม
ผมจะอ่านและเขียนแล้วก็ระแล้วก็วาดรูป ดูซิ
เอาเหรอไม่อ่านใช่ไหม แต่ว่ารูปก่อนใช่ไหม
ดูซิว่ารู้รู้สิว่าลายผมจะสวยไหม
อ้าวไม่ต้องรอดู
Bomb to be white Bomb to
FRANKY ครับ
ครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
ผมกำลังวาดรูปภาษาไทยอยู่ครับ ตามเนี้ย
อ่าตัวอะไรอ่ะ
นี่ชื่อใบบัว
อ๋อ
นี่ชื่อ อันตัวที่ยังไม่ระบายอ่ะ เป็นตัวสีฟ้าชื่อใบบัว
ชื่ออะไร ฮะ
ใบโบก
เออ
เห็นก็อ่านดูสิใบโบกกับใบบัว
อ๋อ แล้วแล้วตรงกลางนี่ใครอ่ะ
ผมจะถามว่า คนกลคนกลางคือ ผมเอง
ไม่ใช่ ไม่ใช่คนกลางชื่อนี้นี่ ชื่อข้างบนนี้นี่ นี่
ภูผา
เออไม่ใช่
แต่แต่จริงๆแล้ว ผมว่าดูตัวเอง
เหรอ
เออ
นี่นะ
เออ
อ่าโอเคแล้วเดี๋ยวต้องเขียนนี่ด้วยใช่ไหม
แต่ตอนนี้ผมทำตอนฝนตกแล้วตอนที่จอยกลับมาแล้ว
อ๋ออ่ะรีบระบายสีต่อเร็ว อยู่ชั้นไหนนะ
โอ้ยจำไม่ได้อีกปหนึ่ง
ไงคนดูเขาไม่รู้ไง พูดดีๆ
ปหนึ่งครับ
ชื่ออะไรครับ เด็กชาย
เด็กชายกิติภพพรหมสาขา ณ สกลนคร
อยู่ชั้น
อยู่ชั้นปหนึ่งทับ
เลขที่
เลขที่สิบห้า
โรงเรียน
ประชานิเวศ
โอเค อ่า รีบทำกันเลย
ทำละครช่องเจ็ดแล้ว
เอ้ยไม่ต้องคุยหรอก เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใบโบก ใบบัวและลูกลิงป่ะตรงกลางอ่ะ <laughs> ภูผานะเออจะหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวสิครับ
เฮ้ย
<laughs> ถึงไหนถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
เอ้า เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นั่น
เนี่ยมาถึงผมมาถึง เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อแล้วยังไงไหนไหนเท้าทำไมสีสีเนื้อล่ะ เพราะว่าอะไร
เอ้าก็มันเป็นหญ้าไงผมถอดดุมเดินถอดรองเท้ามามามา ไม่ใช่ใบบกกับใบบัว
อ๋อ ถอดรองเท้ามาบนหญ้าเหรอใช่ไหมเดี๋ยวค่อยระบายหญ้าต่อใช่ไหม
ใช่
อ๋อเดี๋ยวสินี่อ๋ออ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ก็ว่าอยู่ใช่ไหมล่ะทำไมต้องทำไมต้องทำอย่างนั้นน่ะ
อืม
สี
โอ้สีเขียวนี่คืออะไรครับ
หญ้าไงโห
อ๋ออยู่ในป่า
ทำไมวันนั้นทำไมวันนั้นป๊าป๊ายังเคยไปป่ากับกับผมแล้วป๊าก็ยังเจอแต่หญ้าสีเขียวสีเขียวไงจำไม่ได้หรอ
อ๋อ
แต่เสียดายป๊าไม่ได้ถ่ายคลิปเลยไม่รู้ไง จำไม่ได้เหรอ
อ๋อ แล้วนี่ครับ
ครับ
ช้างสองสองเชือกชื่ออะไรนะ
ใบโบกกับใบบัว
ใบโบกเขียนไง
กบอไอใบ
อืม
บอ โอกอโบก
อ่าแล้วใบบัวล่ะ
บอไอใบ บอไม่เห็นอากาศ นอ
ฮะ
วอ
เออใบบัวกับใบโบก
ทำต่อนะ
โอ้หญ้าเยอะเลยนี่ ใช่ไหม
ในป่าก็ต้องมีหญ้าเยอะๆล่ะสิ
ป่าไม้มีประโยชน์ยังไงเออ ถ้าเรามีต้นไม้เยอะๆมีประโยชน์ยังไงป่า
ธรรมชาติ
ทำให้อะไร
ทำให้เรามีออกซิเจน
เออมีอะไรอีกมีอะไรอีก
ทำให้เรา
ถ้าต้นไม้เยอะๆแล้วเป็นไงฝนเป็นไง
ฝนก็ตก
เออถ้าต้นไม้ไม่มีเป็นไง
ร้อน
ร้อนแล้วเกิดเป็นไงอีก
ออกซิเจนไม่มี
เอออะไรอีก
หนาว
หนาวหนาวทำไมถึงหนาวต้นไม้ไม่มีอ่ะ
เออใช่
มันแล้วพื้นที่เป็นทะเลอะไร
ทะเลสาบ
เฮ้ยทะเลอะไร รู้จักไหม
ทะเลทรายเหรอ
เออมันแห้งแล้งไงถูกเปล่า อืมนะต้นไม้ต้องมีเยอะๆหน่อยอ้าว
โอ้ ดูดิต้นไม้ตรงนั้นเขาปลูกอย่างเยอะ ก็ให้เพื่อฝนตกไง
อืม ใช่
มีควันเยอะๆก็ทำให้ฝนตกดีนะ
เอาล่ะมันต้องคุณมากรีบๆทำงานเร็ว และแล้วก็ภูผา ไม่ใช่ภูผาดิ FRANKY ใบบัวกับใบโบกเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปจะเป็นการเขียนภาษาไทยตามตัวอย่างนี้เห็นไหมนี่ ตามแบบเรียนนี้ อ่านสิ
ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก
อืม
พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว
เอาละเขียนให้สวยๆนะ
ตรงนี้ใช่ไหมเว้นเป็นไปสองบรรทัด
ใช่แล้ว อ่าเยอะไปเยอะนี้อ่านั่นแหละ
นี่
ตรงๆ up and down ตรงๆนี่นะครับ โอ้โห เสร็จแล้วครับ FRANKY ครับ
ครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมอ่า ไหนอ่านอีกทีที่เขียนสิ
ภู
ดังๆ
ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ พ่อให้ภูผาไปมาหา
อืม <laughs>
พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก
อืม
พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว
โอ้โห ลงชื่อว่า
นี่ลงแบบลายเซ็นเลย
<laughs> มังกี้ ลิงน้อยเหรอชื่ออะไร
กิติภพ
อ๋อนามไอ้ยชื่อนามสกุลเลยนะ
นามสกุลนคร
ไอ้นามสกุลเต็มๆสินามสกุลอะไร
นามสกุลพรหมสาขานามสกุลนคร
อ่า โอเค ห้อง
ห้อง
ห้องอะไร ปออะไร
ปหนึ่งทับสี่
เลขที่
สิบห้า
โอเค นี่คือแบบเรียนปหนึ่งใช่ไหมครับ ง่ายไหม
ง่าย
ง่ายมากใช่ไหมโอ้
อย่าลืมซูม เดี๋ยวมันต้องเรียนซูมแล้วแล้วก็ถ่ายคลิปเล่นเกม
<laughs> โอ้นี่ครับฝีมือ FRANKY ล้วนๆ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อเลย
ลายเซ็นนี่เนี่ย
โอ้ยกยกขึ้นมายกขึ้นมาดิ
ลายเซ็นเนี่ยไม่น่าเชื่อมากกว่า อย่าบัง
โอ้